โอเคครับ ก็สวัสดีแผนงานร่วมทุนอบจ.ปัตตานีทุกท่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะมาสอนวิธีการทำรายงานงวดที่1นะครับ ที่เป็นปัญหาก็คือว่าตอนนี้ รายงานของเรานะครับ โครงการของเราได้เลื่อน ในงวดที่1ไปนะครับ งั้นเราจะต้องทำการเปลี่ยนนะครับ จำนวนงวดนะครับ ไม่งั้นจะมีปัญหาเรื่องของ การที่จะ ทำรายงานแล้วข้อมูลตัวเลขไม่ออกนะครับ เช่นนะครับ ครับเพราะว่าเรา ถ้าต้องเป็น 31 นะครับ วิธีเปลี่ยนก็คือ 1 พฤศจิกถึง 31 พฤษภาคม 68 นะครับ แล้วก็ 1 มิถุนาถึง 30 กันยา 68 แล้วก็ 1 ตุลา 68 ถึง 30 พฤศจิก68 นะครับ จะต้องเป็นตามนี้ เพราะไม่อย่างนั้นข้อมูลที่จะออกมา ในตัวรายงานสรุปรายงานงวดจะไม่ออกกิจกรรมที่ไม่ตรงตามงวดนะครับ เรามาดูได้เลยนะครับว่า ถ้าเราทำ งวดถูกนะครับ วันที่งวดถูกนะครับ ข้อมูลก็จะออกมาเราไปที่สรุปโครงการ นะครับ แล้วก็ไปที่รายงานงวดผมย้อนอีกทีนึงครับเนี่ยครับรายงานการเงิน อันนี้งานความก้าวหน้านะครับ ก็มาดูรายงานของมันแล้วก็สร้างรายงานนะครับ ก็กดสร้าง พอกดสร้างเสร็จมาดูว่า รายงานที่เราบันทึกเข้าไปนั้น มาครบหมดไหมนะครับ รายละเอียดมาหมดไหมนะครับ มาทุกกิจกรรมไหมนะครับ ถ้ามาไม่หมดก็ต้องไปดูว่าวันที่บันทึกนั้นตรงกับงวดนี้หรือไม่นะครับ อันนี้รายงานงวดที่1จะต้องเป็น1พฤศจิก67ถึงพฤษภา68นะครับ ต่อไปมาดูงวดเงินต่อนะครับ รายงานการเงินประจำงวดที่1นะครับ ก็กด โอเค เสร็จแล้ว มาดูนะครับว่างบประมาณที่ใช้ไปเนี่ยเราทำไปแล้วในงวดนี้5กิจกรรม นะครับพอ5กิจกรรมเนี่ยงบประมาณถูกต้องตามนี้ไหมนะครับ ส่วนวิธีการเนี่ย มันจะต้องรายจ่ายที่เราจ่ายจริงๆตามนี้ไหมนะครับ อันนี้คือเป็นการเปลี่ยน งวด เพื่อให้เราสามารถทำรายงานงวดได้ นะครับ ส่วนวิธีคิดคำนวณวิธีการปริ้นเดี๋ยวมันจะมีอีกหนึ่ง วิดีโอที่ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ ก็สามารถแปลงข้อมูลจากตรงนั้นนะครับ ดูศึกษาข้อมูลตรงนั้นได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ